กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhunOhm ครับ ผมได้นำข่าวสารมาให้รับชมกันอีกแล้วนะครับ เมื่อเวลาประมาณ 4 ทุ่มที่ผ่านมาทาง Apex Legends Mobile เขาได้ปล่อย trailer ใหม่ออกมาครับ วันนี้ผมเลยนำ trailer ใหม่ของ Apex Legends Mobile มาให้ดูกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาของคลิป ผมรบกวนกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เอาล่ะจะเป็นยังไงไปดูกัน Let's go
That was fun. They all fell down.
That pile of corpses, they're mine.
The gods are on my side today.
Oh, they got wrecked.
You're better.
เอาล่ะครับ หลังจากที่ได้ดู trailer ใหม่ไป จะสังเกตได้ว่ามีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ได้แก่ Pathfinder Crypto แล้วก็ Revenant นะครับ ส่วนสเปคที่รองรับนะครับ ก็ Android 5 ขึ้นไป Snapdragon 660 ขึ้นไป Kirin 710 ขึ้นไป แล้วก็ MediaTek P60 ขึ้นไป Samsung ก็ 7885 ขึ้นไปนะครับ ส่วนแรมที่แนะนำนะครับ มากกว่า 4 กิก ความละเอียดของหน้าจอก็ 720p ขึ้นไปนะครับ ส่วนการตั้งค่ากราฟิกนะครับ มีให้ปรับหลายระดับเลย มี Smooth Balance HD HDR แล้วก็ Ultra HD นะครับ ส่วน frame rate สามารถ setting ได้ตั้งแต่ 30 fps ไปจนถึง 60 fps เลยนะครับ เรียกได้ว่ามีการตั้งค่าให้หลากหลายมากนะครับสำหรับคนที่ lag ก็สามารถเลือกตั้งค่ากันได้นะครับ ตรงนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ดู trailer ใหม่ไป รู้สึกอยากเล่นขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะครับ บางคนนี่อยากให้ถึงสัปดาห์หน้าเร็วๆเลยใช่ไหมล่ะ ผมก็เช่นกัน เอาล่ะ นี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ถ้ามีข่าวสารจากทาง Apex Legends ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ซาโยนาระ